กดเลย
สวัสดีจ้า สาวลาวพาแซ่บมาแล้วจ้า เมื่อสักครู่ทุกคนมากินแกงหน่อไม้ตอนแลงจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูอ่อน มีเห็ดพร้อม แล้วก็มีฟักทองพร้อม มีบวบพร้อมเนี่ย ใส่ปะ มาแซ่บๆ กัน ยำกันมื้อแลงจ้ะ มาเด้อ มีข้าวเหนียวพร้อมเนี่ย กินใส่ข้าวเหนียว มา มาแซ่บๆ กัน กิน
อันนี้ติดมือ
แซ่บเลยเตะ เห็นไอ้เบิ้ลมันจะต่อยกับใครวะ ไอ้เบิ้ลมันต่อยกับใครวะ ฟักทองเหนียวจังวะ
ไอ้เบิ้ลอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้
คือ
ไปเล่นไหนแล้วไม่รู้
หวานเนาะ
น่าจะ
ดูกูแช่ข้าวเหนียวให้กู แต่ตามจริงมันต้องเต็มสิบ มันปล่อยให้ไก่กิน มาเยอะมากแล้ว
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจริงๆ เลย
ไก่ไหมทำไม ไก่เงี้ยเมือง กระดูกหมู ตกเยอะจะเจ็บอก ข้าวเหนียวอะ ต้องตก ไอ้มึงไม่ฉีดเหรอวัคซีน
ฮะ
ไปฉีดป่ะ
ไม่ได้ฉีด
ต้องค่อยฉีด ไก่หรือคนวะน่ะ
นี่นกอะไรอะ
มันเห็นกระต่ายยัง
ฮะ
กระต่ายยัง
แต่เห็นแล้ว ไปซื้อมาเหรอ
อืม
จับได้ จับได้จริงอะ
ตรง
ที่บอกว่า กระต่ายแบบนั้นมันต้อง อยู่ในป่าแบบป่าลึกนุ่นขนาดบนเขายังไม่มีเลย
กระต่ายตรงที่ลุงโกไป
ป่าตรงไหน
ตัด ไม่รู้อ่ะ บึงลำนู่น
ที่บอกว่า มันก็ไปโง่เชื่อเขานะเรื่อง
มันมากินอ่ะ ลงมา
ป่าแบบนี้หายาก
แล้วจะไปซื้อมาทำไมอ่ะ ซื้อมาก็ หลายบาทเหมือนกันนั่นน่ะ
ป่าซื้อแพงนะ
อืม
อยู่ในป่าลึกนู่น เขากระต่ายสีขาวๆว่ามันอยู่ในป่าไหม
อืมกระต่ายเขาเลี้ยง
อ่ะแล้วมันเป็นสีขาวได้ไงอ่ะ
พ่อแม่พันธุ์มันก็ต้องเป็นสีขาวไง อืมทำเป็นสีขาวคนก็อืม
เขาเอาพ่อแม่พันธุ์เป็นมาผสมพันธุ์กันใช่ไหมแล้วก็
ใช่
ออกลูกมาเป็นสีขาว
เอาลูกมาเป็นสีขาว
โอ๊ย
กระหมึกหมูกินเลย
ตกเป็นแผลจากความร้อน
เนาะ อืมก่อนเอา ก่อนน่ะ ไม่ใช่หมา เฮ้ย เร็ว มามา
ขนมไม้ก็อร่อย
อืม ซื้อปลามาไม่กินเลย
เผ็ดนิดหน่อย ฮะ ไม่อร่อย
ปลา ปลาทับทิม นึ่งมะนาว อืม จิ้มมันก็อร่อยนะ ใช่ ซื้อมาเตะตัง
โดกลับมามันก็ไม่กินแล้วมั้ง
ใคร
ไอ้ภูอ่ะ
ไม่รู้แล้วแต่ลมมัน ฉีดวัคซีนมายังเป็นไข้เลย แย่เลย
ถ้าเป็นไข้หนักอ่ะ ให้บอกนะ ถ้า เป็นอะไรให้บอกให้จี้เพราะว่า
ใช่
มันจะเสี่ยงแบบ
มาจีบเป็นหมอไง
อืม
เป็นหมอตอนไหนมาล่ะ
เป็นกู้ภัยแล้วตอนนั้น
เขาเป็นกู้ภัย
อืม
ที่ไหน
แถวบ้าน
แถวบ้านเรา
อืม
กับใครวะ
จับคนชื่อ นุชหรือนัทนี่แหละมั้งน้ำนี้กินได้ไหม
ได้ อยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้เขาเป็นกู้ภัยอ่ะ
กู้ภัยตรง
สวัสดีที่ ทำไรหรอ กินไหมครับ
เอาดิ
แป๊บหนึ่งขอกินก่อน
มีหนุ่มหล่อมาด้วย กันข้างปะนงอ่ะ
ที่ไหนมา
นู่นอ่ะ คนหนึ่งอ่ะ
ซื้อแบบซี่มาฝากป้านง แม่พี่กีแล้วอ่ะป้านง
หืม ทำไมป้านงทำไมลูกกินดิ
มากินมีแล้ว
อืม
นายเลยไอ้นายมันมีสปอนเซอร์แล้ว
โอ้ มากินสปอนเซอร์ตั้งหัวนั้นเลยอะ
ตั้งหัวค่ำเลย
ท้อง
ปวดท้อง กินอะไรมาปวดท้อง
ท้องเสีย
SMR หรืออะไร
SMR
กินข้าวเหนียวป่ะ ขนมแกงกินแกงข้าวเหนียวฮะ
คุณชายเบิ้ลมาช้าเกินนะครับ
ป้านงต้องถือไม้มาใกล้ๆปากอ่ะ
มาช้า
หืม
ป้านงต้องถือไม้มาใกล้ๆปากอ่ะ
ไม่ต้องใกล้ๆครั้งก็พอแล้วหรอ
เก็บไว้ตรงคอช่วย
ก็ไม่มันอยู่ตรงนี้ไง
ป้านงเผาอะไรเผายุงเหรอ
ไม่ใจเผายุงเผาก็อยากจ้ะ ลุง
ไล่
ใคร
โกเขาเผา
ยุงด้วย
เผาอ่ะ
ลุงโก
เฮ้ยขอด้วยขอด้วย นะ
โอ้ยร้อน
เฮ้ย เอ้ยขอบคุณไปละ
แล้วอิ่ม มาขอน้ำแป๊บซี่มา
ป้าน
เย็นไหม
งซื้อเองหรือไปซื้อป้านงทำเองหรือไปซื้อเอง
อะไรอ่ะ
ทำ
อันเนี้ย ซื้อเข้ามา ไม่กินหรอกแล้วแต่
แล้วกินโชว์
แต่ป้านงไม่กินนะ
แล้วก็ มาไลฟ์
ไลฟ์อยู่เหรอเหรอ
เดี๋ยวพอแล้ว
อันนี้แฟนป้านงเหรอ
ไอ้นายไปกลับบ้านแล้ว
ฮะ
กลับบ้านได้แล้ว
ยัง
โอ้ยร้อน
เอาข้าวเหนียวอีกไหม
นะครับนะครับข้าวเหนียวครับ
เอาข้าวเหนียวอีกไหม
กินครับ
อืมจำเดี๋ยว
เอาข้าวเหนียวอีกไหม
แล้วมาเรียนอยู่นี่ใช่ไหม เนอะทำไมไม่เรียนพิโลกแล้วนะ
โรงเรียนโคตรสกปรก
รู้ได้ไงเป็นสกปรก
ห้องน้ำขี้เต็มเลย
เต้นะ
กู
ฮะ
เหมือนโรงเรียนกูเลย ห้องน้ำผู้ชายไม่สะอาดเลย
โอ้ยร้อน
มันชอบแบบกลัวผี
จำมาละ
อันนี้กินไปยัง
กินไปแล้ว
ฮะ
กินได้ก็กินเนี่ยเผ็ดนะ
เอาป้านงกินไปแล้วเหรอแล้วมันเผ็ดป้านงก็เลยไม่กิน
แต่ป้านงออกมาจากอันนั้นไง โอ้ย
ก่อน เห็นไหม แหลกเว้ย หมาก็กินนะครับ <laughs> เนี่ยห้องเดียวเลย
หมามันชอบกินข้าวเหนียวอย่างนี้แหละ หมาบ้านป้ามันกินข้าวเหนียวได้
ใช่แล้วทำไมไอ้กอนมันกินวะ
ฮะ
ไอ้กอนกินอยู่คนเดียวเลย
แล้วก็กินได้เลย ตอนมันชอบกินข้าวเหนียว
เพราะว่า
เอากินเนี่ย
เลี้ยงให้มันกินข้าวเหนียว
เห็นกระต่ายป่ะเนี่ยกระต่ายกระต่ายหมีกระต่าย
โอ้ ตายตายไหมเนี่ย
ไม่ตายเดี๋ยวกระต่ายกระต่ายน่ารัก เนี่ย
เราเริ่มชมกระต่าย
โอ้กระต่ายจับไม่ได้เนี่ย
ไปซื้อมาเดี๋ยวไปจับ
จับมา
ใครจับมา
ลุงโกเขาออกมาจากนู่นบึงลำนู่น เข้าไปบึงลำ
ไกลแม่มึงลำอ่ะ
ไกลเลย ไปนู่น จากพิโลกอ่ะใกล้ๆแถวพิโลกอ่ะแต่ไม่ถึงพิโลกนะ อยู่ไปเอ็นนะ
โอ้
จ้าสวัสดีจ้าถ้าใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ้า บ๊ายบาย